แกเราอยู่เมืองของอีนี่แล้วแกนะวันนี้เราก็จะมาแหละ <coughs> หยอก เดี๋ยวเปลี่ยน skin ก่อนโอ้เน็ตก็ช้าเหลือเกินอีสันนรก เปลี่ยนให้กูยังเนี่ย โอ้ย โอ้ยเน็ตช้า ไม่เป็นไร map ก็ยังโหลดไม่เสร็จเลย ไม่มีตัวอะไรใช่ปะ โอ้ย map แป๊บนึงขอ map โหลดเสร็จก่อน โอ้ย แล้วมันจะเสร็จตอนกี่โมงเสร็จกี่โมง ฮะ มันจะเสร็จกี่โมง มันบอกให้กูออกละ แล้วกูต้องเข้าไปใหม่ ยึดปิด กดเข้าไปใหม่ฮะทุกคน โอ้โหลดหน้านี่ยังช้าเลย อีสันดานเอ้ยเมื่อกี้เนี่ยยังดีอยู่เลยอะ สงสารกูน้อยสงสารกูน้อย เร็วๆเถอะกูอยากเล่น มันจะใช้เน็ตอะไรเยอะขนาดนั้นวะ อีห่าอีสันดาน อุ้ย แรงมาก นี่กูเข้าเล่นเลยโดยที่ไม่ต้องแบบ รอเน็ตมานะคะ ไหนลอง เนี่ยไม่ต้องรอล็อบบี้เลยอ้าว อีห่า อ่ะให้มันโหลดแมปก่อนอ่ะ กี่โมง แล้วจะเสร็จกี่โมงเนี่ยฮะ โอ้ยอีควายอีควาย ที่กูไม่ค่อยอยากอัดเพราะอย่างนี้แหละ ช่วงนี้เห็นอะไรหายไปเพราะอย่างนี้นะฮะก็คือแบบว่า เน็ตมันไม่ค่อยดีอ่ะ น่ะดูดิ ทุกคนคือวิ่งอยู่กับที่ แล้วมันก็เพิ่งขึ้น อีห่า มันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะยืนนิ่งขนาดนี้ เอาเถอะแกโหลดให้ฉันเถอะฉันขอร้องแหละ นี่ไงฉันเจอผีละ อีผี อ้าว ไม่ใช่ผีเหรอ เออไม่ใช่จริงด้วยวะ ที่นี่มีเหรียญให้ฉันเก็บไหมเนี่ย เออ มึงแมปก็ดูกากนะแต่ว่าทำไมมันใช้เน็ตเยอะจังวะแมปเมื่อกี้ยังดูโหด ดูทรัพยากรเยอะกว่านี้มันยังใช้เน็ตแบบ มันไม่เท่านี้เลย อีดอก ต้องปรับอะไรอะ เน็ตกูล้วนๆแหละอะ ควายหมาหมาควาย สันดานเอ้ย อีสันดาน นะคะตอนนี้ มึง นั่น ไม่ต้องเล่นไรสัตว์หมานลก